ตอนนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับเนี่ยครูเราก็รู้สึกต้องระมัดระวังสุขภาพเป็นพิเศษนะครับครั่นเนื้อครั่นตัวอากาศเปลี่ยนแปลงเอา
โอ้ย ค่ะ ก็ตอนนี้ ก็ครูธนิตก็ลงไปหลายวันแล้วเหมือนกันค่ะพี่ก็แย่ไปสักอาทิตย์กว่าเพิ่งจะดีขึ้นนะคะเพราะอากาศมันเปลี่ยนตอนนี้เราก็ชักจะหนาวหนาวแล้วนะคะ
ครับ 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 อืม ครับ
พี่อยากฟังเพลงค่ำแล้วในฤดูหนาวนะคะ
โอ้ยครับ
ก็จะให้คุณเมธีละค่ะร้องนะคะเพลงนี้ก็เป็นผลงานเพลงของครูร้วนควันธรรมค่ะ
ลองดูครับลองดูครับ โอ้โหเก่ามากทีเดียวครับ
ค่ะค่ะ
ครับครูครับขอค่ำแล้วฤดูหนาวครับ พอย่างเข้าเขตหน้าหนาว ลมหนาวก็โชยพัดกระหน่ำ สายลมเอื่อยมาในเวลาค่ำ ช่ำชื่นกว่าทุกวัน น้ำค้างพรางพรมลมเย็นรำเพย หนาวโอกเอ่ยหนาวจนสั่น เสียงเรไรร้องก้องสนั่น ทำให้ฉันเป็นสุขใจ เสียงเพลงค่ำแล้วค่ำแล้วค่ำแล้ว ดังแว่วมาแต่ไกล นี่ใครนะใคร ช่างประดิษฐ์คิดเพลงคำคำ หนาวลมยิ่งทำให้ใจคะนึง คิดถึงแต่รักที่หวานช่ำ หารักอื่นใดไหนจะหวานล้ำ ช้ำเท่ารักเราไม่มี สวนลุมพินีถิ่นที่เคยไป เขาดินถิ่นใกล้ก่อนนี้เคยชื่น เดี๋ยวนี้ผ่านไปเห็นแล้วขมขื่น ไม่ชวนชื่นเหมือนก่อนนั้น นภาสะอาดดูงามสดใส ฉันรักจับใจสะอาดนักนั้น หนาวลมเยือกเย็นนั้นทำให้สั่น จิตใจฉันเลื่อนลอยไป เสียงเพลงค่ำแล้วค่ำแล้วค่ำแล้ว ดังแว่วมาแต่ไกล ที่เตือนหัวใจ ให้คิดถึงยามค่ำค่ำ คิดถึงร่วมทางเคยเที่ยวด้วยกัน ทุกคืนก่อนนั้นหวานชื่นช่ำ ทุกที่ที่ไปฟังใจยังจำ ไม่ลืมคำที่ได้ฝากกัน
เยี่ยมค่ะ
แหมขอบพระคุณครับครูครับขอบคุณครับ
ร้องแล้วคิดถึงครูล้วนค่ะ
ครับ
ค่ะ
แหมอยากให้ครูใหญ่พูดสักนิดนึงครับถึงครูล้วนเนี่ยครับ
ครูพูดหน่อย
ท่านจากไปนานพอสมควรนะครับ
เป็น
ครับ
ครับ
B flat
ก็ไม่มีอะไร ฮะ
B flat
ครับ
ก็แกก็ดีฮะ
แล้วเต้จังหวะอะไร
ครับ
ก็ ผมเคยเล่นดนตรีกับแก
offbeat ก็ได้ offbeat ก็ได้
อ๋อ
ครับสมัยเมื่อตกไอ้นั่งตกปลาริมตลิ่ง
อ๋อครับ
นั่นนะฮะ มันก็ได้รอบ3
ท่าน
บาทนะฮะ
<laughs>
เคยเล่นกันมาครับ
ท่านจากเราไปนานพอสมควรนะครับหลายปีแล้วนะครับ
ครับครับ ก็ชอบกันมากความจริงก็อายุแก่กับผมมาก
อ๋อครับ
แต่ว่าเป็นเพื่อนกัน
ครับ
ในการที่ไปเล่นแสดงบนเวที
ครับ ก็ได้นำผลงานเพลงของท่านมาบรรเลงในรายการของเรานะครับก็ทำให้หวนคิดถึงความหลัง
ค่ะ
อันนี้ก็ไม่เป็นไรครับเราเรียกว่าในเครือเดียวกัน
พอสมควร ครับ เครือเดียวกันนะครับ
อย่างความรักเจ้าขาก็เครือเดียวกัน
ค่ะ
อ๋อครับ
นะฮะ
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นน้ำหมานไม่ว่าจะเป็นครูล้วนอะไรนี่ก็เคยร่วมงานกับ
ครับ อืม ใช่ครับ
ทีมงานของเราทั้งนั้นเลยนะคะ
ครับ
ฉะนั้นเราก็ไม่ใช่ว่า
อืม อืม
ขอเพลงมาแล้วจะบอกว่า
ครับ อืม
เราไม่เล่นเราจะเล่นแต่เพลงแนวของเรามันก็ไม่ถูกต้องนะคะ
ครับ ถูกต้องครับ
ถ้าอะไรที่เราทำให้ได้เราก็ยินดีจะ
อืม อืม ครับ
เสนอ
ครับ
สนองตามความต้องการของท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
แล้วก็ถ้าท่านจะ
อืม
ชมรายการของเรานอกจากคืนวันจันทร์แล้วยังมีวันพุธตอน 9 ถึง
จันทร์แล้ว ครับ
10 โมงอีกนะคะ
อยากฟังเพลงอะไรก็บอกมานะครับ
ค่ะอยากฟังเพลงอะไรก็ขอมานะคะ
ครับ
ทางเราก็ยินดีค่ะถ้าเพลงนั้นไม่ ทำให้เราต้องวุ่นวายใจนะคือร้องไม่ได้
แล้วก็